สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์ชุมชนจังหวัดลพบุรี แสดงอัตลักษณ์ของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ภายใต้แนวคิดช็อปสุขทวีคูณ เพิ่มพูนเศรษฐกิจชุมชน ที่ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาลพบุรี 1 นายวชิระ เกตุพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานเปิดโครงการยกระดับสินค้าของฝากของที่ระลึกให้มีเอกลักษณ์โดดเด่น กิจกรรมส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์ชุมชนจังหวัดลพบุรี แสดงอัตลักษณ์ของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ภายใต้แนวคิดช็อปทวีคูณ เพิ่มพูนเศรษฐกิจชุมชน โดยมีนางบัณฑิตาหมื่นพรหมพัฒนาการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน คณะกรรมการเครือข่ายกลุ่มอาชีพ และผู้ผลิตผู้ประกอบการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์จังหวัดลพบุรี เข้าร่วมในพิธีเปิดครั้งนี้ครับสืบเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 สภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอย รวมถึงสภาพสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลง ส่งผลให้ผู้ประกอบการโอท็อปของจังหวัดลพบุรี ไม่สามารถเข้าถึงช่องทางการตลาดอย่างเป็นปกติ การส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์ชุมชน จึงเป็นการส่งเสริมช่องทางการตลาดและการประชาสัมพันธ์ ผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปจังหวัดลพบุรี ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายเพิ่มมากขึ้น และเป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการโอท็อปกลุ่มวิสาหกิจชุมชน หรือกลุ่มสัมมาชีพชุมชนจังหวัดลพบุรีได้ทางหนึ่ง จังหวัดลพบุรีโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลพบุรีร่วมกับคณะกรรมการเครือข่ายกลุ่มอาชีพ และผู้ผลิตผู้ประกอบการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์จังหวัดลพบุรี จึงได้จัดโครงการยกระดับสินค้าของฝากของที่ระลึกให้มีเอกลักษณ์โดดเด่น แสดงอัตลักษณ์ของแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ภายใต้แนวคิดช็อปสุขทวีคูณ เพิ่มพูนเศรษฐกิจชุมชน เป็นการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าโอท็อประดับจังหวัด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านผลิตภัณฑ์1ตำบล1ผลิตภัณฑ์โอท็อปและส่งเสริมการสร้างอาชีพสร้างรายได้ จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ โดยมีผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปจังหวัดลพบุรี ร่วมแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปจำนวน 50 บูธประกอบไปด้วย ประเภทอาหาร เครื่องดื่ม ผ้า เครื่องแต่งกาย ของใช้ ของตกแต่งของที่ระลึก และสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหาร นอกจากนี้ยังได้จัดให้มีกิจกรรมสาธิตภูมิปัญญา กิจกรรมส่งเสริมการขายในทุกวัน โดยจะทำคูปองมอบแก่ผู้ร่วมกิจกรรมส่งเสริมการขายสำหรับซื้อสินค้าภายในงานอีกด้วยสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับจัดขึ้น 2 ครั้งครั้งละ 7 วัน คือครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 26 สิงหาคม ถึงวันที่ 1 กันยายน 2567 ณ ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาลพบุรี 1 และครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 กันยายน 2567 ณ โรบินสันไลฟ์สไตล์ลพบุรี ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปจังหวัดลพบุรีครับ